สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาอัปเดตแปลงที่ดิน หก ไร่ที่บ้านโนนงิ้ว นะคะ ตำบลอุดมทรัพย์ วังน้ำเขียวโคราชนะคะ นี่ตอนนี้ยืนอยู่บริเวณหน้าแปลงเนาะ เดี๋ยวให้ดูสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมใกล้ๆแปลงเราก่อนนะ คือด้านหน้าที่เห็นตรงรถจอดก็วิ่งตรงวิ่งออกไปสักประมาณสองนาทีก็ถึง ถนนสี่เลนสามศูนย์สี่นะคะ ส่วน ข้างหน้าที่เห็นก็คือเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินอยู่บริเวณทางโค้งนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นทางโค้ง น้ำไฟพร้อม มีเสาไฟผ่านหน้าแปลงนะคะ นะคะนี่นี่ทางโค้งอ่ะรถเข้าโค้งแล้วอีกคันหนึ่งนะคะ อืมโอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สภาพแวดล้อมอีกด้านหนึ่งเนาะ วิ่งตรงไปก็จะเป็นเขาตะเขา ตะกุดลังนะคะ เขาตะกุดลังก็มีชุมชนตะกุดลัง แล้วก็มีวัดห้วยพรมเนาะ บางคนก็ไปนั่งวิปัสสนาและสายบุญก็สามารถก็ แวะไปทำบุญ ได้ อากาศร่มรื่น อากาศดีนะคะ แต่ว่าตอนที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็จะ เริ่มแห้งแล้วอากาศเริ่มแห้งนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรากลับมาดูหน้าแปลงที่ดินเรานี่ ยืนอยู่บริเวณหน้าแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่หกไร่ หกไร่นะคะ เอ่อ เป็นที่นา เป็นบริเวณนี้เลยค่ะเนี่ย บริเวณที่เราปลูกข้าวเขียวๆนี่เห็นไหม อันนี้เป็นเสาไฟหน้าแปลง แต่ว่าตรงแปลงที่ดินก็คือตรง สายสลิงที่ที่ยึดเสาอยู่อะค่ะ เนี่ย มองตรงไป ไปนู่นเลย ตาม ต้นไม้ต้นใหญ่ๆท้ายแปลงนู่นเลยค่ะ ท้ายแปลงนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นคันนา เป็นคันนาหรือว่าเป็นก็ยกให้เป็นสาธารณะแล้ว แต่ว่า ชาวบ้านก็อุทิศให้ แต่ว่ามันจะทางก็จะแคบนิดนึงประมาณสี่เมตร อ่า ประมาณสี่เมตรนะคะ ถ้า เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใดน้องๆท่านใดอยากได้ เอ่อ เก็บสะสมที่ดินวังน้ำเขียวเป็นที่โฉนดนะคะ นส นสสี่จ นะคะ ก็สามารถ ช่วยกันแชร์นะคะ แบ่งกัน หาเพื่อนมาแชร์แบ่งกันคนละไร่สองไร่นะคะ เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ดินดีน้ำดีอากาศดีนะคะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ ที่แปลงนี้เป็นที่โฉนดนะคะ ซื้อแล้วสบายใจนะคะ ไม่ต้องมากังวล ใดๆทั้งสิ้น ซื้อขายถูกต้อง นะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นแปลงเพื่อนบ้านก็เป็นปลูกข้าวเหมือนกัน ทำนาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว นะคะ ผลผลิต ผลผลิตที่ ที่เห็นนี่ก็คือ ข้าวออกรวงสมบูรณ์ดีเนาะแล้วก็ตรง ยาวไปท้ายแปลงหน้าด้านหน้าติดถนนนะคะแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองลำเชียงสานะคะก็จะมีน้ำ ไหลผ่านตลอดปีนะคะวังน้ำเขียว ดินดีน้ำดีอากาศดีนะคะโอโซนอันดับเจ็ดของโลกเนาะไซส์นี้ถ้าใครอยากได้ไปทำเกษตรโคกหนองนาโมเดลก็โอเคเลย นะคะ สนใจ ทักมานะคะมาคุยกัน นะคะ เงื่อนไขต่างๆก็มาคุยกันแล้วกันเพราะว่า จะแบ่งขอแบ่งสองไร่สามไร่ ก็มาช่วยกันแชร์ ก็ คุยกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ และทักมาคุยกันนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด <coughs> เพจซื้อขายที่ดินดีราคาถูกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ